กร
ไฟ
มังกร
ไฟ
มังกร
ไฟ มังกร
ไป มังกร
ไฟ
อยู่กับกินกะเทย อี พี สี่ค่ะและนี่คือมังกรไฟ
ก่อนไฟ
ส่งเสียงสิเป็น
กำลังนั่งมอง
แก
อันนี้ค่ะ
นี่ค่ะมังกรไฟนะฮะอยู่กับเราเหมือนเดิมเลยแล้วก็เป็นเซตคุณผู้ชมแต่แน่นอนกินกะเทยของเราเนี่ยก็คือจะอยู่กับเมนูเด็ดๆที่เราชอบกินซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เราชอบกินคือนี่เลยค่ะปลาร้าสับ
ปลาร้า
ที่สุด
ที่สุดอร่อยมากอร่อยล่าสุดนักเก็บผู้ชายก็อร่อย
อะจริง
เออ
แสบ
บาสเขาก็คือเอาผู้ชายมาจิ้มแล้วก็เก็บปลาร้าสับเลยนะเออ
แสบ แสบ
อ่าอย่างนี้ ไปส่อง ไอ จี ของพี่ตูนแอลลี่แบคคอบามา
ใช่
และพี่ตูนเนี่ยลงไว้ใน story ไอ จี เป็นเอ่อเมนูพิเศษของมังกรไฟก็คือปกติมังกรไฟเขาจะขายเมื่อก่อนเขาจะขายเนื้อปิ้งหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนี้เขามีไก่ตะไคร้เอามากินกับปลาร้าสับคุณแม่
ไก่ตะไคร้ มันเข้า
และปลาร้าสับเนี่ยก็เป็นของคุณแม่นะหมายถึงว่าคุณแม่ของเจ้าของร้านเป็นคนทำ
อ่าอ่าอ่า
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องตำนะ
มันต้องมี
มันต้องได้กินแล้วนางอ่ะ
เราก็เลยจัด
ก็เลยขายเป็นเซตอ่ะเดี๋ยวเราให้เปิดให้ดูข้างในเปิดมาจะเป็นอะไรบ้างนะคะอันนี้คือเซตของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยอ๊าบนี่ก็คือในเซตเนี่ยก็คือจะมีปลาร้าแล้วก็จะมีข้าวเหนียวซึ่งปกติข้าวเหนียวจะสองห่อเนาะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมขา
เป็นหมูนะ
ใช่ นี่เปิดมานะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะซึ่งก็จะมีทั้งหมูน้ำผึ้งแล้วก็ไก่เลือกได้เลยใครชอบกินอะไร
อ่า ใช่
เอาไก่อย่างเดียวก็ได้หรือว่าเอาหมูอย่างเดียวก็ได้บอกเลยว่าอร่อยมากคุณผู้ชมเพราะเมื่อวานเรากินกันไปแล้วหนึ่งรอบแต่วันนี้เราจะกินอีกรอบนั่งปลาร้าสับของเราเป็นอย่างนี้เลยค่ะบอกเลยนะปลาร้าสับใครมีนะอร่อยมากอีเจมามีติดตู้เย็นตลอดเวลาเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรทำปุ๊บเอาลงไปผัดกับข้าวไข่ฟองจบเลยนี่คือหมูย่างไก่ย่างไม่ใช่ดิเป็นหมู
ได้ เป็นหมูย่างน้ำหมู
หมูน้ำผึ้ง
หมูย่างน้ำผึ้งกับไก่ตะไคร้หมูน้ำผึ้งย่าง
น้ำผึ้งย่างอืมไก่ตะไคร้ หมูน้ำผึ้ง
หมูย่างน้ำผึ้ง
เออ
หมูน้ำผึ้งย่าง
หมูน้ำผึ้งย่าง น้ำผึ้งเดือนห้า
ก็คือเป็นหมูน้ำผึ้งกับไก่ตะไคร้เนี่ยหนึ่งร้อยไม
อืม ไม้
้
Yeah
วันนี้เราจะมากินกันแล้วก็เป็น
จะจุก
ฉันกินได้ทุกวันเลยอะเมนูเนี้ย
จริง
เพราะมันแบบมันไม่เบื่อเลยแล้วมันอร่อยมันนัวมันแบบมันได้อะเข้าใจปะ
เพิ่มความแซ่บด้วยพริก
ใช่
และผักแหนมต้องมา
นี่แน่
ต้อยกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทรงมันได้เนาะข้าวเหนียวอ่ะ
แต่ปลาร้าเขาก็แซ่บอยู่แล้วนะเขาก็เผ็ด
ใช่
ต้อยกับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปลาร้าเขาที่สุดอยู่แล้วอะ
อ่ะฉันจะเริ่มจากนี้แล้วกัน
ดี
น้ำลายไหลอะ
ก็ช่วงนั้นที่เจมส์ซื้อมาเนี่ยก็คือกิน
ก็ใช่ไง
ก็คือหมด
กินทุกมื้อ
กับทุกมื้อจริง
ใช่
จริงทุกมื้อต้องมีเหมือนเป็นอาหารหลัก
แล้วอย่างหมูกับไก่อะ มันคือหมูย่างไก่ย่างข้าวเหนียวอะ
อืม
มันคือจบแล้วอะ
จบแล้ว
มันคือจบแล้ว
เช้าก่อนเข้า
ใช
จริง
เรียน
หมูเอาไก่
่
เอาไก่เหรอได้สิ ส่งเสียงสิ
ทุกเช้าก่อนเข้าเรียน
คุยได้เลยอีดอกพูดได้เลยอืม แพทย์หยัดแม้กูรู้เลย
อร่อย
อร่อยไหมคะ
ที่สุด ไม่อยากจะพูดอยากกินคนเดียวเงียบ
อืม
นี่คือตัวกินปลาค่ะ กวาดแบบไม่ไหว
เลิศ
ตะไคร้แน่นมากแม่
เอาปลาร้าเหรอ
เอามา
อ่าเขาขอปลาร้าหน่อยกระปุกล่างก็ได้อ่ะ
ถึงแม่แม่ปลาร้าน่ะ
นี่ขนาดเป็นคนไม่กินเผ็ดนะคะ แต่ปลาร้าเผ็ดมากก็
กินได
ไม่ย่อท้อค่ะ
้
น้ำพริกปลาร้ากินง่ายนะเพราะว่ามันมันมีกลิ่นของแบบเครื่องเทศอะที่เขาใส่ไป
อืม
น้องมันไม่ได้แบบมันไม่ได้กลิ่นแรงขนาดนั้นนะ
มีกิน
ไปเลย
กินอะไรนะ
ไทยไทย
อืมไทยอะไร
ไทยแลนด์
อืม
ดอกอะไรแล้วอืม
แลนแหละ แลน
แลนดิ้ง
อืม
มันไม่เหม็นนะมีปลาร้า
ดิ้งไม่เหม็นนะดิ้งดิ้ง
ใช่มันไม่ได้ <laughs>
อืม
ดึงดึง
เจอกูไปดิ้งดิ้ง
เอางี้ ถ้าทุกคนทุกคนไม่รู้จักปลาร้าสับไม่เป็นไรแต่ทุกคนต้องรู้จักหมูปลาร้าข้าวสาร
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
อันนั้นว่าอร่อยแล้วเมื่อก่อนปกติเราจะกินหมูทอดปลาร้าเนาะกับข้าวเหนียวเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็ต้อยปลาร้าสับเนาะ
ตีสองเนาะ
แต
จอย
ทำอะไรล่ะ
่
ใช่
บอกเลยว่า
อันเนี้ย
ไก่อะไก่ตะไคร้อ่ะ
เธอไก่ตะไคร้คือดีแบบ
ดีมากจริงๆอ่ะ
ต้องลองอ่ะ
มันดีให้ตายอ่ะพูดอย่างนี้เลย
จริง แล้วกวาดกับปลาร้านะโว้โอ้
อืมที่สุด
ว้าว โอ้โห กลิ่นตะไคร้แบบเลิศ
ถ้าทุกคนมีเมนูนี้ในมือคนละหนึ่งเซตทุกคนจะเลือกให้นักแสดงวัยรุ่นชายคนไหนนั่งต้อยปลาร้าด้วยแบบเป็น feeling แบบ
ว้าว
วาย
เป็น feeling แบบไปกลางสวนไปกลางไปกลางแบบ อีดอกกลางผ้าที่
ปูเสือเหรอ
เออปูเสื่อแล้วแต่เป็นปิ๊กนี่เหมือนเหมือนแบบอยู่ต่างต่างประเทศอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ปิกนิกเหรอ ไปสวนปูผ้า
แต่เป็นการต้อยปลาร้า คิดออกแล้วเหรออ่ะบะสาเหตุแล้วนะว่าเพราะอะไรอ่ะเริ่ม
ฉันต้องให้คุณการอัตพังเพราะนางชอบกินของเผ็ด
อ่า
อื มน้องทานปลาร้าหรือเปล่า
เพราะจากที่แบบเคยส่งโค้กเคยอะไรมาอย่างเงี้ยนางชอบกินของแซ่บๆของเผ็ด
อันนี้ในฐานะของคนที่เป็นแอดมินเคยส่งฟู้ดอ่ะ
เออพวกปลาร้าอย่างเงี้ยส้มตำอะไรนางกิน
เลิศ
เลิศที่สุด
เออ
นาง love นาง love
ใช่นาง love
นางต้องชอบอันนี้แน่ๆเพราะมันอร่อยอ่ะ
เออเราส่งให้น้องไหม
ฉันอยากส่ง
เอาไหม
แต่มันยังส่งไม่ได้ไงช่วงเนี้ย
อ๋อเอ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 อ ถ้าส่งได้อยากส่งให้นางเนาะ
เออ
ฉันอยากไปปิกนิกกินอันนี้กับหยินค่ะ
ว้าย
เพราะเพราะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าฉันไปดูรายการมาแล้วคือหยินอ่ะเขาทำยำแล้วเขาชอบกินยำเขากินปลาร้าด้วยเขาใส่น้ำปลาร้าเยอะมาก
อืม
แต่จำชื่อรายการไม่ได้เพราะว่าดูเยอะ
อืม
นั่นแหละแล้วก็อยากให้
อืม
หยินใส่ชุดนักเรียนด้วยเพราะว่าเลิศ
อันนี้ผมต้องการแล้วแหละ
หยินในชุดนักเรียนคือเลิศคือล่อคือไม่ไหวอ้าย
อยากให้ใส่ชุดนักเรียนไปนั่งต้อยปลาร้า
อยากให้เขาใส่ชุดนักเรียน
ที่ไหนที่ไหนขอสถานที่ด้วย
อ่ะอ่ะ
หลังโรงเรียนได้ไหม
ว้า
ว้าย
น่าจะเป็นคุณเตตะวัน
เฮ้ย
อืม
เพราะว่านางนางทำรายการนี้ไง
พี่เจตะวันเพราะว่า
พี่นิวอ่ะ
เสน่ห์ห้องเครื่อง
เออเสน่ห์ห้องเครื่อง
อ่า
เออ
เออ
กับพี่ก๊อฟ
เออแต่ไม่รู้ว่านางกินปลาร้าหรือเปล่าแบบแต่ปลาร้านี้ก็คือ
อืม
น่าจะกินนะ
ไม่เหม็นนะกินง่าย
ถ้าไม่ถ้าไม่กินปลาร้าคือไก่กับหมูก็อร่อย
ไม่แต่จะบอกว่าปลาร้าเนี้ย ไม่ต้องใครเลย เจเจอ่ะ ไม่กินปลาร้าแต่นางกินอันนี้ได้เพราะ
อืม
อืม
ว่ามันเป็น feeling เหมือนน้ำพริกเหมือนเหมือนแบบน้ำพริกปลาทั่วไปอะไรเงี้ย
เออ
นั่นแหละฉันก็อยากจะกินกับคุณหนูเตตะวันเออ
ที่
อืมที่ไหน
ข้างเถียงนาก็ได้
เออให้ดูมีความแบบว่าไทยๆเนาะ
ตกปลามาเนาะ
ใช่
เลิศนะ
ใช่ข้างเถียงนาเลยจบ
เลิศนะ
อ่ะใครได้แล้วใครได้แล้วน้องปิกนิกกับน้องนักแสดงหนึ่งคนฉันขอเลือกคนนี้เลยฉันอยากฉันอยากปรับเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์เขา
เออใคร
ไม่อยากให้เขาได้เจอกับอะไรใหม่ๆฉันขอเลือกคุณจีจากเซฟจี
อืม
ว้าฉันว่าแล้วทำไมฉันคิดว่าเป็นคนนี้ใช่แน่
เพราะว่า
เขาดูเขาดูเอื้อมไม่ถึงปลาร้า
เขาดูไม่เหมาะกับการแบบมานั่งต้อยปลาร้า
อืมอืม
ของเขามันคือแบบ luxury อ่ะ
ๆเออ
สเต็กเนาะเขาต้องเป็นสเต็ก
เออเพราะฉะนั้นนะฉันจะอยากพานางมาแบบว่า
ปูเสือนั่ง
มา ปูเสื่อแล้วก็นั่งแล้วสถานที่ที่ฉันจะพานางไปอ่ะคือฉันจะพานางไปกินแบบ ใต้ต้นโพลานวัด
อ่าอีกแล้ว
แล้วก็ให้นางใส่เสื้อกล้ามสีขาวกับผ้าขาวมา
อืม
นั่งทงเข่าแล้วต้อยปลาร้า
เออ
นึกภาพแล้วเป็นจี
ก็ยังดูดีนะ
เอ็นดูไหมน่ารักอ่ะของฉันก็เป็นอย่างนั้นไป
เออ
เป็นฉันฉันจะไปกินกับคุณวินเมทาวิน
เออ
ก็ก็จริงๆอ่ะก็รู้เป็นคนหนูฉันอยากกินแบบอย่างเงี้ยแบบ คุณวินค่าอย่างเงี้ย ตรง
ใส่ชุดอะไร
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
ใส่ชุดอะไรด้วย
เป็นตรง กระต๊อบเล็กๆกับทางนา
เออเออ ทางเถียงนาอย่างเงี้ยหรอ
คุณวินคะ
เป็นต้อยข้าวเหนียวให้คุณวินกินอย่างนี้หรอ
แล้วบทคนป้อน
มึง เนาะแล้วพาแล้วตอนขา
คือเย็น
ขาไปพาขี่เว็บร้อยไปนะ
ไม่ต้องแดงไม่ใช่
นั่นแหละฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมขาอร่อยมากอันนี้ควรไปตามทุกคนใครที่ชอบปลาร้าหรือว่าใครที่ชอบกินข้าวเหนียวไก่ปิ้งหมูปิ้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะตอบโจทย์มากแล้วสั่งใน
ไก่ ต้องมี
ไอ จี เดี๋ยวเราจะแปะ ไอ จี ไว้ให้มีแค่ออนไลน์เท่านั้นไม่มีหน้าร้านแล้วก็ฝากกินกะเทยด้วย อี พี นี้เป็น อี พี สี่นะเดี๋ยวมาเราดูกันว่าครั้งหน้าเราจะนั่งกินแล้วก็โม้มอยกันยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเราถ่ายคลิปเออเราเลิกถ่ายคลิปก็จริงแต่เราก็จะนั่งกินต่อกันเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันสำหรับกินกะเทยอีพี
กินอะไร ใช่ค่ะ กินกันเลย อี พี สี่ค่ะ
เออแล้วก็ดูคลิปนี้จบไปอย่าลืม
เออ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
กดอะไรอีก
จริงๆกระดิ่งไง
เออจริงๆคือ <laughs>